สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพฤติกรรมกราฟทองคำกันนะครับ หลังจากที่วันศุกร์เนี่ยกราฟมีการปรับตัวลงมาหนักๆเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรกันบ้างนะครับเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้แล้วว่า เวลาที่กราฟเลือกทางใดทางหนึ่งหนักๆเนี่ยมักจะมีการพักตัวหรือเรียกว่าการ sideway นั่นเอง พอกราฟมีการพักตัวเสร็จปุ๊บ ปุ๊บ แล้วไม่ทะลุนะครับ อันนี้กรณีนี้ต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยกราฟไม่ทะลุกรอบเลยตี 5นะครับ6โมง7โมง8โมง9โมง10โมง11โมงเที่ยงบ่าย1เห็นไหมครับ อย่างที่ผมจะบอกไปตลอดทุกครั้งเลยว่าช่วงตลาดตอนบ่ายเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตลาดนะมักจะมีการกลับตัวนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตลาดพักตัวที่ไม่ใช่วิ่งไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไร ถ้ากราฟวิ่งไปทางใดทางหนึ่งเนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากเลยที่กราฟลงมาหนักๆแล้วกราฟจะปรับตัวขึ้นไปเลยเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับกราฟที่ลงมาหนักๆแล้วอาจจะมีการพักตัวก่อน พอพักตัวเสร็จกราฟอาจจะ sideway ในกรอบโซนเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ตลาดทำกำไรง่าย เพราะว่าอะไร กราฟจะลงมาโซนแนวรับเดิมเห็นไหมเห็นไหมครับกรอบวันศุกร์นี่เลยที่ผมตีไว้เลยเห็นไหมครับ พอวันจันทร์เปิดมากราฟก็มีการปรับตัวลงมา เนื่องจากกราฟเนี่ยไม่สามารถปรับตัวขึ้นทะลุได้นั่นเองนะครับ พอกราฟปรับตัวลงมาก็ลงมาโซนกรอบเดิมเห็นไหมครับโซนกรอบเดิมก็คือตรงนี้ เนี่ยแล้วก็ปรับตัวขึ้นไป พอช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็ปรับตัวลงมาเห็นไหมครับเนี่ยพอถ้ากราฟเนี่ยช่วงบ่ายปรับตัวลงทะลุกรอบไม่ได้เนี่ยรอดูช่วงตลาดหัวค่ำเปิดก็คือตลาดนิวยอร์กนั่นเอง เพราะว่าถ้าตลาดนิวยอร์กเปิดเนี่ยมันเป็นตลาดที่ทำให้กราฟเนี่ยสามารถวิ่งได้มากขึ้นนั่นเอง ถ้าวันนี้นะกราฟไม่เลือกทางเลยนะ ผมมองว่ากราฟอาจจะ sideway ก่อนนั่นเองนะครับ แต่ถ้ากราฟเลือกทางได้เมื่อไหร่เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่รุนแรง เพราะว่าเนี่ยมันจะเกิดการสะสมแรงนั่นเอง เพราะว่าพฤติกรรมกราฟลงมาหนักๆ sideway ในกรอบ เนื่องจากตอนบ่ายไม่ทะลุ ก็ต้องรอดูตลาดนิวยอร์กนะครับ ถ้ากราฟแท่งนี้ไม่สามารถย่อลงมาถึงโซนตรงนี้ได้นะครับ นี่โซนตรงนี้ โซนเดิมของมันนะแถวๆนี้เลย มีโอกาสที่กราฟจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อนั่นเอง ผมมองว่าอาจจะปรับตัวขึ้นไปต่อถึงโซนนี้ หรือโซนนี้ก็ได้ครับ นี่โซนนี้ โซนนี้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟมักจะมีการปรับตัวขึ้นไปโซนเดิมที่มีการปรับตัวลงมา เห็นไหมครับว่าโซนมันมีหลายโซนเลย โซนนี้ก็ด้วย ถูกไหมครับ นี่ด้วย ตรงนี้ด้วย นี่ด้วย เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้อีก นี่อีก แล้วก็ตรงนี้อีกครับ นี่กรอบข้างบน เห็นไหมครับ มันมีเยอะแยะไปหมดเลย แต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่กราฟเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปถึงโซนเดิมตรงนี้เลย ถามว่ามันมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ไหม ปรับตัวขึ้นได้ครับ แต่ไม่ใช่วันนี้ วันนี้อาจจะมีแค่ปรับตัวขึ้นไปแค่โซนช่วงหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีข่าวด้วยนะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรา buy ตั้งแต่ช่วงโซนตรงนี้ขึ้นไป ถึงตรงนี้ ถามว่าได้กำไรไหมกำไรครับ 8,000 จุดเลยนะครับ นี่นะครับวาง เห็นไหมครับ SL ของเราเอาไว้ที่สักประมาณนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปมากเลย ถามว่า SL มันแคบไหมมันก็ไม่ได้แคบมากครับ มันกำลังพอดีครับ แต่แค่ว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งเยอะจนเกินไปที่แบบว่า 600 700 จุดเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับ ถ้าทางที่ดีก็คือนี่ประมาณนี้1,000 จุดก็ได้ครับนี่1,000 จุด เห็นไหมครับ buy ขึ้นไปปุ๊บ ถ้าคุณใส่ 0.10 นะครับ มันขึ้นไป 8,000 จุดเนี่ย คุณจะได้ประมาณ 800 เหรียญเลยนะ เราต้องดูสภาพตลาดไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราเห็นโซนแนวรับไหนเราเข้าเลย อย่างนี้ไม่ได้ครับ ถ้ากราฟมันสามารถปรับตัวขึ้นไปได้ ผมมองว่ามันมีโอกาสจะถึงไปปรับตัวที่ผมตีกรอบไปนะ แล้วไม่สามารถทะลุได้นะครับ ถ้ามันไม่สามารถทะลุโซนตรงนี้ได้นะ เนี่ย มันอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมา อยู่ที่ว่าจะปรับตัวลงมาถึงอันนี้ตรงโซนแนวต้านตรงนี้ หรือจะลงมาโซนแนวรับเลย อย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับ แต่ถ้ามันมีการปรับตัวขึ้นไปจุด sell นะครับ ผมมองว่ามันจะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้เลย จุด sell นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ safe safe ก็คือตรงนี้เลยครับ ตรงกรอบแนวต้านเลย TP1 นะครับ ประมาณที่ 1,800 จุดนะครับ อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปก่อน แล้วค่อยมีการปรับตัวย่อลงมานั่นเอง ถ้าปรับตัวย่อลงมาตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วอาจจะแบบ sideway อย่างนี้ปึ๊บเราค่อยลงอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือถ้าวันนี้กราฟมันปรับตัวขึ้นไม่ได้เลย ก็อาจจะมีการย่อลงไปก่อน แล้วก็ sideway อยู่ในกรอบนะครับ sideway เพื่อสะสมแรงรอเลือกทางครับ แต่ถ้าคุณมันถึงโซนนี้หรือว่าโซนนี้แล้วเนี่ย 4306 ถึง 4313 เนี่ยครับ ผมว่าโซนเนี้ยเป็นจุดที่น่า sell เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่คนอาจจะมองไม่คิดว่าขึ้นไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟทองคำเนี่ยมันชอบทำอะไรที่แบบว่าคนคิดไม่ถึงกันอยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้าถึงตรงนี้เราลองดูนะครับว่าถ้ามันปรับตัวลงมาได้ถึงโซนล่างเลยเนี่ย 8,898 จุดเลยนะครับ สมมุติว่าคุณได้ตำแหน่งที่ sell ประมาณตรงโซนนี้ แล้วมันปรับตัวลงมาจริงตามที่เราวางแผนไว้เนี่ย ผมบอกเลยว่าทั้งอาทิตย์นั้นคุณไม่ต้องเทรดก็ได้ครับ มาเนี่ยได้กำไรแล้วคุณพอเลยก็ได้ครับทั้งอาทิตย์ถอนเงินไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ข้อนึงต้องระวังเลยถ้าสมมุติว่าคุณได้กำไรคำใหญ่ แล้วคุณอยากได้อีกเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะเริ่มขาดทุนละเพราะว่าหนึ่งเลยคุณจะไม่กลัว คุณอยากจะใส่ตัวไหนก็ได้ ตรงจุดนี้ก็ได้ คุณอาจจะมองว่ามันขึ้นไป แต่คุณก็รีบเข้าเกินไป ไม่ได้รอจุดที่มันดีพอสมควร หรือว่าเป็นจุดที่เหมาะสมพอสมควรนั่นเองทำให้พอร์ตคุณเนี่ยจากที่ได้กำไร 80% เนี่ยอาจจะเหลือประมาณ 50-40% ก็ได้นะครับนี่นะครับผมถึงบอกว่าการที่เราได้กำไรคำใหญ่มาเนี่ยผมแนะนำว่าให้พักไปก่อนครับพักไปก่อนวันนึงแล้วค่อยกลับมาเทรดต่อก็ได้ครับเพื่ออะไรเพื่อลดความอีโก้ของเราไงครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความอีโก้อะไรที่ได้เรามาแล้วแบบว่ามันถูกทางหรือมันง่ายเนี่ยมนุษย์เราจะเกิดความประมาทนั่นเองแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะกลัวอะไรฉันก็ได้กำไรมาเยอะแล้วก็ใส่ไปเลยนี่นะครับไอความคิดอย่างเงี้ยแหละครับจะทำให้พอร์ตของคุณเนี่ยจากที่กำไรอาจจะกลายเป็นขาดทุนได้ทันทีเลยเพราะว่าผมอ่ะเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าถ้าตลาดนิวยอร์กเปิดเนี่ยแท่ง1 ทุ่มเนี่ยโซนประมาณเนี้ยถ้ากราฟมันไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะมีการปรับตัวลงมาโซนแนวรับก่อน ถ้าปรับตัวลงมาโซนแนวรับ ดูที่ว่ามันทะลุไหม ถ้าทะลุได้ก็มีโอกาสที่จะลงมาตรงนี้เลย โซนแนวรับตรงนี้ นี่นะครับ นี่โซนตรงนี้เลย ถ้ามันปรับตัวลงมาได้ถึงโซนแนวรับตรงนี้นะครับ แนะนำนะครับคือจุดที่เหมาะสมก็คือจุด buy ขึ้นไปเลย เอาแค่safe safe ตามกรอบแนวรับก็ได้ครับตรงนี้ หรือเอาตรงนี้ก็ได้นี่ ถือว่าตรงนี้ก็เนี่ยตรงกรอบตรงนี้ก็ได้ครับ กรอบตรงนี้ก็เป็นพันจุดแล้วนะครับเนี่ยกรอบตรงนี้ เห็นไหม พอมันลงมาถึงฐานมาแล้วเนี่ยมันมักจะมีการปรับตัวขึ้นไปครับ อยู่ที่ว่ามันจะปรับตัวถึงโซนไหนอ่ะ TP2 อาจจะอยู่ตรงกรอบนี้ก็ได้ครับ กรอบนี้กับกรอบนี้เห็นไหมครับเนี่ยสองกรอบนี่แนวรับนี่ L อยู่ที่เห็นไหมครับเนี่ยพอเราได้ขึ้นไปเนี่ย6,000 จุดเลย TP2 TP1 เนี่ย RR จะเป็น1ต่อ3ถูกไหมครับ พอเป็น TP2 ขึ้นมาเป็น 6,000 RR ก็จะเป็น1ต่อ6เลย ถ้าคุณทำกำไรได้เงี้ยทุกอาทิตย์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน เทรดแค่วันละไม้ 2 ไม้หรือ 2-3 ออเดอร์ก็ได้ครับ สะสมไปถึงจนครบอาทิตย์เนี่ย แค่เนี้ยคุณก็มีกำไรเป็นกอบเป็นกำโดยที่แบบว่าไม่ต้องมานั่งซีเรียสไม่ต้องมานั่งเครียดว่าต้องได้กำไรทุกวันต้องเทรดทุกวันนอกการเทรดทุกวันเราก็ต้องออกออเดอร์ทุกวันแล้วเราก็ต้องมีความคิดทุกวันวิเคราะห์ทุกวันปวดหัวครับอย่างนั้นไม่ต้องเทรดแบบเจอจังหวะก็เทรดเจอจังหวะก็เทรดไม่จำเป็นครับเพราะว่าบางจังหวะไม่ใช่โอกาสเสมอไปครับบางครั้งเนี่ยกราฟอาจจะหลอกก็ได้เนี่ยแหละครับการเทรดมันเล่นกับสุขภาพจิตของคนและมาเล่นกับจิตใจของคนนะครับเนี่ยเลย จุดที่ผมมองนะครับถ้ากราฟมันมีการปรับตัวลงมาต่อนี่เลยถึงนี่เลย หรืออาจจะอยู่ที่ตรงโซนตรงนี้ก็ได้ครับนี่ตรงไส้ของมัน แต่ไส้ของมันอาจจะชัดเกินไป 2 โซนนี้เลย น่าสนใจนะครับ กรอบเล็กที่ผมจิ้มก็คือโซนหน้า buy เหมือนกัน แต่ก็ต้องดูสภาพตลาดไปด้วย แล้วก็กรอบที่ 2 เป็นจุดที่ผมมองว่าเป็นจุดที่ถ้ามันกลับมาลงถึงตรงนี้ได้นะ ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ปลอดภัยและเป็นจุดที่คมนะครับ เพราะว่ามันเป็นโซนแนวรับที่มีการปรับตัวขึ้นไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยตรงทรงตรงไส้เนี่ยเอาหมดเลยนะครับ แต่ถ้า sell นี่ครับ sell ผมมองว่าตรงจุดนี้เลยนะครับ TP1 นะครับก็คือโซนตรงนี้ TP2 ก็คือตรงโซนแนวรับตรงนี้ ตรงโซนแนวรับตรงนี้ด้วย โซนแนวรับตรงนี้ TP2 แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับนี่เห็นไหมโซนแนวต้านของไม้ buy แล้วก็โซนแนวรับของไม้ sell นี่ตรงนี้ เหมือนกันครับ RR จะเป็น1ต่อ3กับ1ต่อ6เลย แล้วผมคิดว่าวันเนี้ยกราฟอ่ะอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อครับ พอปรับตัวขึ้นไปต่อเนี่ย จุดที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกอ่ะอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ครับ มี 2 จุดนะ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้ ไม้ sell คือจุดตรงนี้ กรอบนี้เลย 4298 นั่นเองนะครับ จุดที่ไม้ sell ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็คือจุดนี้เหมือนกัน แล้วจุดที่มันจะกระชากขึ้นไป แล้วไม่ทะลุเนี่ย ผมมองว่าเป็น 4306 นั่นเองนะครับ มันจะจุดใกล้เคียงกันนะครับ ผมมองว่ากราฟเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อ แล้วค่อยปรับตัวลงมา เพราะว่ากราฟมันไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปสูงกว่านี้ได้แล้วนะ มองว่าได้เท่านี้นะ จากประสบการณ์ผมเอง แต่ถ้าวันนี้กราฟไม่ทะลุเลยนะครับ ผมมองว่ากราฟก็อาจจะ sideway อยู่ในกรอบ 4265 กับ 226 นะครับ นี่นะ 2 กรอบนี้นะ นี่เลยที่ผมจิ้มไว้เลย วันนี้ก็มาวิเคราะห์กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่มีพอร์ตเทรดเป็นของตัวเองนะครับ ผมเนี่ยขอแนะนำเป็นโบรกเกอร์ XS นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้นะครับ และเป็นโบรกเกอร์ที่ผมไว้ใจด้วยนะครับ ฝากขั้นต่ำเนี่ยเพียงแค่ 15 เหรียญเองนะครับ ประมาณ 500-600 บาท ก็สามารถเข้ามาเทรดและสามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ ที่สำคัญเลยที่ผมเห็นด้วยเลยก็คือ ค่าธรรมเนียมเนี่ยน้อยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย และเป็นโบรกที่เชื่อถือได้และถอนได้จริง และผมเองก็ยังใช้อยู่ด้วยเหมือนกันครับ และผมก็ขอฝากโบรก XS ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะครับ วันนี้ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ